สวด สิแหละครับ
แง่ๆ อยู่วะ
มันอยู่แง่นี้ ว่างามนี่ สี่ตัว คักบ่บัดนี้ ชืบ สวด เนื้อไข่ก็ทางอื่นนี่ ได้ไหมนี่ เนื้อไข่ก็ทุกหลังอยู่ครับ ทางนี้ <laughs> สวด โอ้ สวด เทิงปลาไหล เทิงปลาเข็งครับ
ปลาไหลกับเขา
โอ้ หลังนี้เลย กุ้งกับเขาหลายอยู่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องชมทุ่ง Channel ครับผม มื้อนี้มากับพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับ พ่อเราสิพาไปใส่ตุ้มกุ้งอีกครับมื้อนี้
ไปใส่ตุ้มกุ้ง
<laughs> ช่วงนี้น้ำลดครับ ใส่ตุ้มกุ้งก่อน ตุ้มกุ้ง มุ้งกุ้ง <laughs> นี่ครับ กับเหยื่อสูตรเด็ดเพิ่นครับ เหยื่อหัวอาหารปลาดุกครับ หัวอาหารปลาดุกเม็ดน้อยๆ แล้วก็หำขั่วใส่กับปลาแดกบ่ ใส่หำขั่วใส่กับปลาแดกครับ ค่อยมีกลิ่นปลาแดก นี่สูตรปลาแดกครับ
ลมเป็นเลย ลมหนาว
วันนี้ลมหนาวครับ นี่นะครับ หมายเฮา หมายเฮาก็หม่องเก่าเนี่ยครับ เดี๋ยวใส่นี่จักมื้อสองมื้อนะครับ จั่งสิลงไปใส่ใต้คลองทางพี้ ทางพี้มันน้ำเลิกอยู่ครับ นี่ใส่แถวนี้ก่อนครับ ใส่หม่องเก่าเฮาก่อน ไปเบิ่งนำกันครับผม ใส่มันก็ใส่ง่ายๆ ครับ ใส่มุ้งกางออก ก็โยนไว้ซื่อๆ บ่คือใส่ไซ ไปใส่กลางๆ อีกได้บ่ หรือใส่นี่ ใส่นี่แหละ เออ ฮะ <laughs> บ่มีไผมาดอกเทื่อนี้ นี่ครับ กางออกก็โยนไว้ครับ อึ๊บ ลมแฮงโยนไปบ่ได้ <laughs> ยึบ ไปแล้วครับ ลงไปแล้ว หมานมา เป็นตาแตกสวดมามื้ออื่นเช้า พอดีครับ นี่แหละครับ ผมว่าส่ำนี้พอดี เห็นหลังคามุ้งพอดี ไปครับ ไปใส่อีก ลมหนาวมาแล้วครับ น้ำก็กำลังสิลด กุ้งก็กำลังเริ่มเข้าครับ แล้วก็อันนี้สูตรแห้งครับ
สูตรแห้งเดี๋ยวสูตรน้ำนะ สูตรแห้งเนาะ
สูตรแห้ง
ไม่กุนๆ
บ่ได้ผสมน้ำครับ
มันจะ
บัดนี้เราปั้นบ่ได้ ปั้นบ่ได้ก็ใช้ผ้าแยงครับแล้วก็ ตัดผ้าแยงหน่อยๆเอายางมัดครับ บางคนเขาก็เอาอาหารปลาดุก แช่น้ำ ผสมกับห้ำนี่ครับมันปั้นอยู่นะครับ ตอนนี้บ่ได้ปั้น เพราะสูตรแห้ง
บ่ปั้นก็อยู่
ใส่ผ้าแยงเอาครับสูตรแห้ง
มันลมพัด
ส่วนนี้ก็เด็ดอยู่ครับ มื้อเช้าก็ได้หลายอยู่ครับมื้อเช้า
เรียกว่าตื่นลมอีกดิ
<laughs> มื้อนี้คือลมแรงนี่
ตื่นลมเป็นไง
บ่เกี่ยวกับเตือนลมหรอกอยู่ในน้ำมันบ่ลมหรอก
สิบ่หอมบ่ติ
เนี่ย <laughs> ถือ กินห้ำกินอาหารปลาดุกก็
ไป
แตกเข้าแล้ว นะครับ นี่ครับ รอใส่แต่หมายเก่านี่นะครับ ให้น้ำลดจักหน่อยก่อนเราจั่งลงไปข้างล่าง เพิ่นกางเบ็ดเผือก กางไปยาวไปเบ็ดเลยครับแต่ เอ้า ก็ยังเพิ่นยกสูงสูงขึ้นอยู่เนาะ <laughs> เบ็ดเพิ่น
วางใส่ข้างติดเพิ่นเถิงบ่
แม่น
ใส่ข้างลุ่มเนาะ
คำไว้ครับ
เอาไว้มือตึ๊บ
พุ่น
เว้นตัว
ตะเวนตกดินแล้ว นี่ก็กางออกแล้วก็โยนไว้ซื่อครับ ยืบ
อย่าไปถือนั่นนะ
จุ่ม นะ
ไปถือต้นนั่นซะ
ถึกต้นปาล์มดิ
เกิดปาล์ม พอดี
พอดีครับไฟจวดๆ ไปไป เดี๋ยวจะไปหาใส่ก่อนนะครับบัดนี้แหละครับหมายเขา สามไฮนี่คือเก่าครับ สามไฮบ่มีเข่านี่ครับมีแต่น้ำน้ำกำลังหลด ครับเดี๋ยวไปหาใส่ก่อนครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ายังมาลุ้นนำกันครับว่ามันสิคือบ่ สิแตกสวดบ่มื้ออื่นเช้า ครับผมเจอกันมื้ออื่นเช้าแล้วครับมาเบิ่งนำกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ก็ตอนเช้าแล้วครับ หลังจากเขาใส่ตุ่มกุ้งไว้แต่เมื่อวานครับ นี่สิมายามครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ สิคือบ่มื้อนี้ สิได้พอก้อยบ่ครับ ไป ใส่ไว้10หลังคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้หนาวแฮงครับผม
นี่ก็ปานได้อยู่
ลมแฮง ลมหนาวมาแล้ว
นั่นบ่ ปลาน้อยหลาย
น้ำบกลงหลายเติบ เช้านี้น้ำบกหลายครับ
มันอุ่นใจ
เมื่อคืนมันลมแฮงสิเป็นจั่งใดครับ
หมานบ่
สู้ <laughs> หาแล้วครับ หลังแรก
โอ้
ประมาณ 10 ตัวครับ
เอาก็ว่าถือว่า
มันล้ม
โอ้ คนจ่องวะ
คนจองหลายๆ
ญาติกันเลย
กุ้งบ่ได้มาจอง
จองกัน
หลายคนแล้วครับ
โอ้ยคน โอ้ย เมียนบ่น้อม
ไอ้สาวตัวเนี่ย
จองดีหลาย กู
มันพูดแล้วมันจะอยู่ไฮเทิงพุ่นแหละ เป็นไฮล่างหมด
ลงไปลุ่มบ่
แม่น เพราะว่ามันน้ำมันขอดแล้วเด้นี่ เบิ่งนำกันนี่ครับ หลังแรกบ่คือปานใดครับ
มันจะได้กู้ไปขาย
หลังแรกได้บาง 20 ตัวเดียว
ไว้ที่น้ำ
บอกไว้เมื่อวานยังบ่ได้เห็นกันแท้อยู่ น้ำบกลงเบิดแล้วครับ กันแท้มี กุ้งมันหนีแล้ว
โอ้โห หินกลางไป
ฮะ
มุดเขายังไงวะ
ยีกาไว้กินกุ้งวะ
โอ้ย
เออ ยีกาครับ
ตัวทีบ
สู้ โอ้ ใครอยู่นี่
ยีกาที่ไหนไปเขา
นั่นน่ะ มีกิ้งก่าเข้าได้นี่ โอ้ แล่นเร็วบ่ กิ้งก่าเลย
หมานเถอะ
ได้กบครับ คือว่าเปิดเบิ่งท้องว่าแนวนี้เลขออก
ห้องแยกๆ สิ
เออ ห้องดีจังสิ
แยกเดี๋ยวถ้าเลขออกที่นี่ โอ้ย ไอ้ก็วังหันหน่อยหนึ่ง
ใช่เนี่ย
จอมหนีแค่คน คนจอม
กิ้งก่าเขาว่าอย่างว่า
มุดเขาได้
นี่อยากเขามันเห็นเขา
เบิด
มึงครับ น้ำบกเบิดเลย แรงย่านใจบ่ได้อยู่ครับ
เอ้ย ไม่
ลมมาคืนเดียวน้ำบกเลยครับ
ใช่
ไอ้นี่ก็ใส่ๆ เอา
เบิดแต่คัก
ยู
เบิดที่หอย
หอยเข่าอะไร
นี่อยู่นี่บ่คนใด
ใครอยู่ ป่ากันหลายเดินไม่บอลเมื่อป่า
มัน
ใครไงครับลุง อย่างนี้นี่ก็ที่ว่าคือว่าเห็นมันถือน้ำครับมันเป็น
บ่เห็นแต่มัน ตีน้ำ
มันสีขึ้นยังไงนะ
ตีคือมุงที
<laughs>
เอ้ยห้อยเอาก่อน โอ้ยมา
ใครเนี่ยอยู่ครับ ใครก็สองหลังแรกอยู่ <laughs>
ใส่ใส่
มันขาดแล้วก็ดี ใส่ เพลงนี้ไปน้ำครับ มันจะลงไปพุ่นเหรอครับ ลงไปทางล่าง ทางเทิงมันนั่นแล้ว มันเริ่ม แห้งไปแล้ว แต่มันหลด ไปครับ
แห้งกัน
ย่างตัว ถ้ามาบุกแห้ง เอ็นไปกันเถอะนะมันจะย่างได้เหรอ <laughs> ตะกี้ว่าจะเห็นกันเถอะ
ร้านเนาะ
เนี่ยบอกไปทางบุกกัน ยืบ
อืม
<laughs>
เบิดบ่ มีอยู่บ่หลาย
มีอยู่ครับมันของบด หลายคือเก่า
บ่หลายคือแตะกี้มันเบิดบ่เบิดเด้เนาะ เบิดคือจังได๋
เริ่มปลาเริ่มเข่าเนาะมานี่ พูดแล้วมันจะไปอยู่หมองเก่า
เบิดคักๆเด้อ นะ โอ้ย
ใครอยู่วะ นะครับ เบิ่งต่อ ได้อยู่ หาหกหลัง
งาม ที่ไหนอยู่
เบื้องหลังนี้ครับ
ใส่มาใส่ เย่เลย
ยืบ สวด โอ้ อันนี้ใครอยู่ครับ
เอาหมดปลาอย่างไรเก่ง โอ้ เบิดบ่ปลากุ้ง
ปล่อยมันเด้อบ่ไม่เก่ง
โอ้ยตัว เอาเปลี่ยน
เอาไปก็บ่กินดิ
โอ้ยหลาน
<laughs> ไปครับเบิ่งตัว
โอ้
มีบ่นี่ ขั้นหมานเลยครับนี่ ยืบสวด ใครอยู่ทางนี้ เนี่ย
นี่
มัน ตัวน้อยเนาะ
วันนี้คือตัวหน่อย
ตัวใหญ่มันเบิดบ่
นี่คืออยู่
ตัวก็ใหญ่อยู่ครับมันก็บ่ใหญ่ตามเคยได้
วาดเนาะ
นี่ครับ
ใช่อยู่
หลายเติบอยู่ครับนี่ ใครเนี่ยใครเนี่ย มันลงมาดิ มัน มีตัวน้อยน้ำครับ
มันคือ
ทุกมือ
ง่ายไหมไหมเฮา ใส่
แม่น
ใส่ใส่
ทุกมือนี้ได้จะ เป็นหลังไหนเขาตัวใหญ่กันมีแต่ตัวใหญ่นะครับ ไม้นี่ก็ ใส่ 3 มือแล้ว มื้อนี้มือที่3 <laughs> ต้องเปลี่ยนหมายแล้วครับน้ำก็บกแล้ว เปลี่ยนบ่ได้กุ้งบ่เข้าแล้ว ตรงนี้ครับผม
เออ พี่บ่
ชิว จึ้ม
อุ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวว่าไอ้นี่20-30 ตัวเนี่ยครับ
เบิดว่ามัน
ครับ ก็นั่นครับ
จำใส่นั่นโดนไหม จำใส่
ไปครับ เหลืออยู่ 3 หลังบ่ อยู่3 หลัง อันนี้แหละแต่เก่ามันได้ครับ เจ้ามุมนี่ <laughs> ไม่เป็นยังไง ชืบสวด เมื่อใครก็ทางอื่นนี่ใช่ไหม นี่ ใครก็ทุกหลังอยู่ครับ ทางนี้ <laughs> นี่ครับ
อันนี้ที่ไว้ใช้เนาะเห็นบ่
กุ้งมัน ลงลางแล้ว
เป็นหมด
มันอยู่แต่มุมทางพี่
อันนี้ที่ไปเกิดพวกเลี้ยง
เนี่ย
นี่
อันนี้ก็บาง
มองบางก็บาง
ลงบางกับบางครับ
มึกหวานนี่มันก็บางที่
หวานยังใครเด้หวาน หวานในหลายอยู่ครับหวาน
นี่จะลอยหลังใช่ดิ
กันแบบมีรอยหลังคืออยู่ ไปครับ นี่คือวะหลังนี้
นี่
สวด สิแหละครับ
แง่แง่อยู่วะ
มันอยู่แง่นี้มันงามนี่ สี่ตัว ขากหัวบัดนี้สี่หลังเดียว ไปสองหลังนี่ครับ
นี่วะ
นะครับ โอ้
แต่มันยังสี่เนาะ
สองหลังนี่ โก้อยู่ครับ ผ่านครับ คือครับพุ่นเหลือหลังหนึ่งเขาอยู่พุ่นครับ อยู่ทางเขาย่างมาใส่ก้อนหมูคือบ่ มาครับไปเบื้องหลังสุดท้ายนำกัน สิหมานบ่ เดี๋ยวผมวางไว้นี่ก่อน เบื้องหลังสุดท้ายนำกันครับ
ตรวจว่าที่
แตกสวดวะหลัง ลองใส่ล่างๆก็หมู ใส่แถวก้องครับ นี่คือวะ หลังสุดท้าย
นี่
สวดโอ้สวด
โอ้ หัวปลาไหลพี่น้องเอ้ยไป
ถึงปลาไหล ถึงปลาเข็งครับ
อุ้ย ปลาไหลกับเขา
โอ้หลังนี้เลย กุ้งกับเขาหลายครับ
กินกุ้งเนี่ย ปลาไหล
ปลาไหลปลาไหล
อุ้ย
ใครอยู่ครับใครอยู่
กูออมเดี๋ยวออมหมดเลย
สวัสดีลีเอามันลงน้ำเนี่ย ปลาเข็งงั้นที่ตายดิ
เอาคุณ ว่ามัน
ไป
นี่หมานออกปลาไหลบาดพี่น้อง
ปลาไหลกับเขาครับแบบ
อะไร
นะครับ
ปล่อยงู
หลังจากจ่ายมันปลาไหล ครับผม ไปกลับบ้าน เดี๋ยวดิ กลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวจะไปเบิ้งน้ำกันอยู่บ้านเดี๋ยวไปเทใส่กระมังให้เบิ้งครับ ว่าตีใดทำใดถ้ามื้อนี้บ่ค่อยหมานมันใดครับ ได้บางหลังครับ ครับไปเบิ้งน้ำกันอยู่บ้านครับ ครับ บัดนี้ หลังจากเอาเทแล้วครับ นี่แหละครับ เทแล้ว เดี๋ยวพ่อเรากำลังเลือกกะปูครับ นี่ครับ กุ้งตัวใหญ่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ได้บ่หลายส่ำทุกมื้อครับ แต่ว่าแบบพอก้อยอยู่ครับ เพิ่นกำลังเลือกกะปูออก
ปูแม่หลายครับ
ปูเป็นน้ำมันเลยเนาะ นี่ปูเป็นเอาไว้ดองครับ มันแข็งดี <laughs> ขนาดนี้อยู่เนาะ แมงเต่าได้ตัวเดียวครับนี่ แต่เก่าได้แมงเต่าสองสามตัว ตั้งแต่ปลาไหลตัวหนึ่งครับ ปลาไหลเอาไปขังไว้แล้ว ปลาไหลกับเขา ตัวใหญ่ๆ ปูก็ได้หลายเติบครับ แมงเต่าได้สองตัวอีกเลย นี่แหละครับ ผลงานของเช้านี้ครับ ตุ่ม 10 หลังครับ มุ้ง 10 หลัง ก็ไคแน่อยู่ครับ แต่ว่าได้บ่หลายส่ำทุกมื้อครับ 10 หลัง เนื้อตัวใหญ่อยู่ครับ ครับผม คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันคลิปหน้าครับผม ว่าสิพาไปหาอีหยังอีกครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ